อยากให้ iPad ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรมี wow factor อะไร
iPad จอใหญ่ๆครับความละเอียดจอสัก แปด เค ไปเลย แบบเบา อยากได้ iPad ที่เหมือน Mac โอ เอส ต้องการ iPad ที่มีความจุเยอะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ทำไมนะครับ iPad Pro ตั้งแต่มีมา Pro หนึ่ง Pro สอง Pro สาม Pro สี่ ทุกตัวเนี่ยมีอะไรบางอย่างให้เราแบบอ่ะมีแล้วมีอีก ผมมีทุกตัวตัวนี้เป็นตัวที่ skip ง่ายมาก หลายหลายคนรู้สึกเหมือนกัน ทั้งๆที่เป็น iPad ที่ดีที่สุดที่มีในโลกเลยนะ แต่ทำไมมัน skip ได้ง่ายได้ขนาดนี้วะ
iPad Gen สี่ เอ็ม วัน นะครับ ต่างกับ Gen ห้า เอ็ม ทู ยังไงนะ ก็ข้างหลังมันมีเขียนคำว่า iPad Pro แล้วครับ เมื่อก่อนไม่มี <laughs> ปากกาก็ cover ได้นะครับ เร็วขึ้นเล่นเกมดีขึ้น frame rate ดีขึ้น Wi-Fi ดีขึ้นนะฮะ มี ProRes Video แล้วก็ render งานเร็วขึ้นนิดหน่อยเอง
ถ้ามี iPad เอ็ม วัน อยู่แล้วก็ไม่ควรเปลี่ยนหรอกครับ ตั้งแต่ iPad ตัวแรก iPad หนึ่ง ออกมาเมื่อปีเนี่ยตัวนั้นเป็น iPad ที่แบบเราสตีฟจ็อบเปิดตัวมานี่คือแบบเมื่อไหร่ออกวะเมื่อไหร่ออกวะเท่าไหร่ก็ซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อสมัยเมื่อแบบเกือบสิบปีได้นานมาแล้วเนี่ยจนถึงตัวนี้แปลกใจมากไงแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่า Apple มันแบบผมก็งงๆ Apple นะตั้งแต่ออก Apple ในตัว iPad รุ่นที่มันรุ่นรองลงมารุ่นถูกจำไม่ได้ที่ต้องต่อสายหาออกมา iPad ตัวล่าสุดแบบถูกแต่ใช้ Apple Pencil หนึ่ง เห็นป่ะใครเขาก็บ่นทุกช่องบ่นเหมือนกันคือก็เริ่มงงๆกับความเป็น Apple เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยหรือ Apple แม่งไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดทุกๆอย่างแล้ววะ งงอะ ที่ทำคลิปนี้มานะ ไม่ได้มาว่า Apple Apple หรอก ถ้าคุณเนี่ยอยากให้ iPad ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรมีมี wow factor อะไร ที่อยากให้มีเพื่อนๆใส่คอมเมนต์ข้างล่างเลย อยากให้ iPad เป็นยังไง ของผมเนี่ย ผมรู้อยากให้มันใหญ่ขึ้น ผมกลายเป็นไม่ซื้อ iPad ครับ กลายเป็นรีวิวตัวนี้เลยนะฮะ นี่คือ iPad ที่ผมอยากได้จริงๆ บางๆ แบบนี้ดูสิ นี่คือของมี่นะ ผมมีทุกไซส์เลยไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าบอร์ดอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันมีในตลาดเยอะ ผมมีของญี่ปุ่นเนี่ยซื้อมาเป็นอย่างนี้เล็กๆ แล้วจำได้เมื่อก่อนแพงมากนะไซส์เท่านี้พอพังไป Xiaomi เริ่มออกมาเป็นตัวเท่านี้ก่อนแล้วตัวเท่านี้นี่ไซส์วัน iPad Pro แต่ที่ผมอยากได้คือ iPad อย่างนี้ iPad ไซส์นี้นี่แหละ iPad ที่ผมอยากได้ไซส์บ้าๆแบบเนี้ยแต่ไม่มีใครทำหรอกเพราะมันพกพาลำบาก iPad ที่ตกได้ iPad ที่หักไม่ได้งอได้ นี่คือ iPad ของผมมันเป็นอะไรที่แบบฟินมาก iPad พี่ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทมั้งอันนี้ อันนี้มันห้าหกร้อยนะครับ อันนี้แบบเจ็ดแปดร้อยเพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ คือปกติเนี่ยผมก็ใช้ iPad มาตลอดนะ แต่ตอนนี้เวลาทำอะไรเยอะๆผมเป็นส่วนตัวเลย ผมรู้สึกว่าผมชอบอะไรที่มันใหญ่มากๆ ใช่ครับ หลายคนจะบ้าไปแล้วไซส์นี้ แต่ผมชอบ ถ้ามีผมซื้อ iPad ไซส์นี้แต่มันไม่ใช่ iPad หนักๆของเรานะอาจจะเป็น iPad บางพิเศษที่แบบเป็นอย่างเงี้ยที่เวลาดูหนังอาจจะมีแบบวิธีตั้งแบบปุ๊บหรือมีที่เมาส์ติดอะไรดีๆดูหนังได้อย่างเงี้ยถ้า iPad ไซส์เนี้ยหลายคนบอกว่าใครจะพกพาก็ iPad อยู่บ้านไง เออ คือสำหรับผมอะชอบนี้ แต่ละคนจะอยากให้ iPad บอกข้างล่างเลยนะครับว่าอยากให้ iPad เป็นยังไงไหนๆผมก็มีตัวนี้ผมก็แนะนำให้ดูนี่ขนาดกี่นิ้วไม่รู้แต่ใหญ่ชิบหายนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนี่มันเท่ากับจอคอมเท่าไหร่เนี่ยจอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยผมสามารถวาดรูปอะไรได้เยอะมากเลยนะ นี่ผมวาดอะไรอยู่นี่ iPad ของผมนี่นะฮะนี่ทิมคุกนี่วาดรูปทิมคุกนะฮะคือผมวาดอย่างเงี้ยทำไมรู้ไหมแล้วผมทำไงต่อรู้ป่ะผมใช้แอปนี้ครับพวก Negative Me ลองใช้ได้เป็นแอปฟรีนะ Negative Me แบบเนี้ยผมใช้เสร็จปุ๊บแล้วผมก็ถ่ายไงนี่นะครับผมก็ถ่ายรูป นี่ผมถ่ายช้าไปนี่นะ ผมถ่ายอย่างนี้แล้วผมก็เขียน use photo เห็นไหมฮะทิมคุกที่ผมวาดได้แค่มันก็ flip ละแล้วก็ไปทำเป็นขาวดำได้สมมติผมทำอย่างนี้ปุ๊บปรับเป็นขาวดำแล้วเป็นนี่ทิมคุกถ้ามี iPad ไซส์ใหญ่แบบนี้นะแล้วก็แบบไม่ตกตกไม่เป็นไรอย่างนี้นะฮะผมก็จะดีใจมากนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะ iPad ปีนี้ผมไม่ซื้อครับ แล้วก็คงไม่ซื้อรอได้จริงๆ แต่ iPad Pro หก เนี่ย ผมคิดว่ามันต้องละ มันต้องทำอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้แน่นอน แต่แทนที่จะซื้อ iPad Pro หก นะ ที่ชาร์จ iPad ที่ดีที่สุดแบบพกพาคืออะไรรู้ไหม ตอนนี้ผมแนะนำให้อันหนึ่งมันคือตัวนี้ครับ เปี้ยง เพื่อนผมขับ Tesla ไงแล้วเขาบอกอย่างนี้ว่า เอ้ย Munk ตัวนี้แบตมาตรฐานเดียวกับ Tesla พูดนั่นเถอะ จริงเหรอพี่ นี่นะฮะปุ๊บ นี่แหละครับ คือตัวนี้เลย ง่ายๆ มีสายมาให้ด้วย ยู เอส บี ซี นะฮะ รุ่นนี้มันคือรุ่นอ่านกล่องก่อน Spin Go หมื่น plus มันย่อมาจาก หมื่นมิลลิแอมหมื่น เมื่อก่อนเท่านี้ เดี๋ยวนี้เหลือเท่านี้ รุ่นถ้าแบบจะหาซื้อนะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ข้างล่างให้นะ ไป search มา มันเขียน พี บี วาย สามหก นะครับเวลาจะ search เนี่ย search ว่า Aukey รุ่น พี บี วาย สามหก ตัวเนี้ยใช้ดีมากนะครับ เฮ้ย ดีไซน์ตัวนี้สวย Aukey ของประเทศเยอรมนีนะครับ ผมชอบในการที่มันจับพอดีมือเลย อย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยว่าถือ power bank หมื่นมิลลิแอมอยู่ในมือนะ ชอบที่มันเป็นแบตชนิดเดียวกับใน Tesla แปลว่าแบตเตอรี่ของมันต้องมีคุณภาพที่สูงมากที่จะแบบ Tesla เลือกไปใช้อ่ะ คือตัวเนี้ยมันมี Quick Charge สามจุดศูนย์ นะ แล้วก็มี Power Delivery ด้วย ไอ้ปุ่มเนี้ยผมชอบว่ามันทั้ง in ทั้ง out ได้ ปุ่มที่ชาร์จไฟเข้าไปในตัวมันเองเนี่ย มันรับได้แล้วมันก็ปล่อยได้ มันทำให้ตัวนี้ของมันเนี่ยมันสามารถมี out สองช่องได้ไง ถ้าคุณมีสายอีกอันหนึ่งเนี่ย คุณก็สามารถที่จะชาร์จทั้ง iPad แล้วก็ iPhone หรือเป็นอะไรอย่างอื่นพร้อมกันได้เลย มีคนหลายคนถามนะครับว่า power bank ที่มีพวก power delivery Quick Charge สามไปชาร์จพวกอะไรที่มันแบบเล็ก ๆ ได้ไหมหูฟังได้ไหมตัวเนี้ยทำได้มันมีการชาร์จกระแสไฟต่ำนะ ก็ชาร์จพวกหูฟังชาร์จไอ้พวก smart watch นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ บางคนกลัวไงมันมีแรงๆ ไม่กล้าไปใช้ power bank แรงๆ มันจะปล่อยพลังมาให้เหมาะสมกับสิ่งสิ่งนั้นนะ หลายคนไม่ทราบทราบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปใช้ในกองถ่ายดีกว่าจะเอา power bank ไปจิ้มกล้องตัวละสองล้านได้หรือเปล่า อยู่ในกองไม่มีขาตั้งนะครับ ถือ time lapse เลย handheld ไว้ดูเลยนะฮะ เพิ่มแต่ละเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เอ้ย อันนี้โอเคเลย
เฮ้ยคุณ Munk อันเล็กๆนี่เท่าไหร่
หมื่นมิลลิแอมครับพี่
บ้าแล้วอันเล็กๆเนี่ยนะ
หมื่นมิลลิแอมมันนี้
เฮ้ย
เนอะ
มันอยู่ในในเนี้ยนะ
จุ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง กล้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ iPad ครึ่งทางแล้ว
พี่มาขอยืม power bank ไหมคะ
ไม่มี power bank ปุ๊บมีแต่ Aukey เอาว่า <laughs> ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ในเว็บเขาเขียน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และรับประกัน สอง ปีด้วย ผมเคยบอกหลายคนนะครับ power bank เนี่ยอย่าซื้อของถูก ไม่ได้ยุให้ไปซื้อของแพงๆนะ มีหลายอันในตลาดเยอะมากนะ แต่ซื้อของที่มีคุณภาพครับ มีแบบได้รับประกัน ต้องดูเทคโนโลยีจริงๆ Aukey อย่างเงี้ย มันก็เป็นยี่ห้อหนึ่งจากเยอรมันที่ผมไว้ใจนะครับ เฮ้ย นี่มันเหมือนโฆษณาเลยว่าไม่ได้จ้างนะ แผ่นมงแผ่นมีนี่ไปซื้อเองด้วยนะ คุณขายก็ไม่น่ารักกับผมไม่ได้นะแบบแปดร้อยครับพี่ เฮ้ย โอเค เอามาสามอัน มีสามอันเลยซื้อมาสามอัน มันมีเทปกาวกลมๆให้ด้วยคุณจะใช้แบบนี้หรือคุณจะใช้แบบเวอร์ชันติดผนังแบบนี้ ติดผนังติดตู้เย็นติดทางเดิน ผมรู้สึกว่าไซส์เนี้ยไม่เคยมีมาก่อน เป็นเหมือนกระดาษดิจิตอลไซส์แบบว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วอย่างเงี้ย ยี่สิบสาม นิ้วแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยโคตรชอบนะฮะ ปุ่มล็อกนะ ปุ่ม reset
โยนใส่แมวได้
ตกลงเทปนี้พูดถึง iPad หรือพูดอะไรกันเนี่ยงงไปหมดละ ก็ถึงอยากให้คุยกับเพื่อนไงว่า power bank รุ่นไหนดีก็แนะนำผมได้นะถ้า iPad ไซส์จัมโบ้ขึ้นมาเหมือน Samsung ทำตัวหนึ่งอะผมแบบคันมากเลยนะ Samsung ตัวที่แบบไซส์แบบไซส์เบ้งกว่านี้ใหญ่กว่า สิบสองจุดเก้า นิ้วอะอันนั้นผมเฮ้ย ตัว ห้า เนี่ยผมอาจจะซื้อด้วยซ้ำถ้ามันใหญ่ขนาดนั้น พูดจริงๆว่า wow factor มันแบบมันน้อยลงฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า minor change เหมือนรถที่เป็น minor change คือปรับแค่กันชนนิดนึง ปรับแค่นิดนึง ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนั้น iPad มีเวลาเป็นปีพัฒนาจากตัวตัว สี่ มาตัว ห้า มันไม่ควร minor change มันเหมือน Apple Watch อะที่แบบจาก หก มา เจ็ด เจ็ด มาแปดเนี่ยมันเหมือนมัน minor change เหมือนกันนะ มันมีอะไรมาเยอะนะ แต่มัน wow factor มันน้อยลง ต้องมาดูกันว่าเราจะเห็นอะไรที่มันก้าวกระโดดได้หรือเปล่า ในในเทปนี้มั่วแล้วนะฮะ ผมก็ให้ Chat จี พี ที แต่งเพลงดู Munk เลยแล้วกันนะเมื่อคอนเซปต์นี้เทปมั่วก็มา
Verse one. I'm the one behind the scenes, making sure the tech runs clean. Cameras, gadgets, and production. It's all part of the Domunk mission. Chorus.
กูชื่อดู Munk ไม่ใช่ดามัง
We make the tech run. Domink, Domink.
เดี๋ยวคนที่เป็นดาเมอร์เป็นฆาตกรอีก ดู Munk ไม่ใช่ดามัง โอ้โห Chat จี พี ที นี่นะ แต่งเพลงดามังดามัง ดู Munk เว้ยอาถาม Chat จี พี ที ดิ best power bank brand มีกี่แบรนด์ นี่เขาบอกเลยว่าปึบมีนี่ฮะ Anker Rev Power ไม่รู้จัก Aukey และ Mophie ในโลกเนี้ยใน Chat จี พี ที ยังบอกเลยว่า Aukey คือหนึ่งใน สี่ แบรนด์ที่ดังที่สุดในโลก อันหนึ่งดีที่สุดนะครับ สเปซสบัดดีไหมเห็นนะ <laughs> Why iPad ถาม Chat จี พี ที นะฮะ Why iPad Pro ไฟว์ suck
Pro five has been criticized for its lack of ports, limited storage option, and high price tag.
<laughs> ก็แบบเหมือนเดิมฮะ ก็แบบพอร์ตน้อย ความจุน้อยนะครับ ราคาก็ยังแพงอยู่นะ แล้วก็battery life และ performance นะฮะทำไมมันไม่ตรงกับผมเลย ผมรู้สึกมันแค่มันแบบ มันไม่มี wow factor นะ ChatGPT มึงรู้แค่นี้มันฉลาดจริงหรือเปล่าเนี่ย ถามดิว่าไอ้ Quick Charge สามจุดศูนย์ มันดีไง ChatGPT
Quick Charge three point zero is a fast charging technology that can charge compatible devices up to four times faster than conventional charging.
อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณมาก ChatGPT ก็จ้ะ เพื่อนให้มา บอกมันคือ เฮ้ย เพื่อนที่ เอ้ย นี่คือเอ้ย อะไรวะ เอ้ย
พี่เครือเขาถ่ายอยู่
จะเอา power bank ไปจิ้มกล้องตัวละสองล้านได้หรือเปล่า อ่ะสุดท้ายจิ้มไม่ได้นะฮะแต่กล้องด่าเลย
ไข่ด้วยค่ะสับไข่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 
หนูไม่รู้ค่ะ